เฮ้ยหลุดว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนนี้เรากำลังฆ่าฝูงซอมบี้ครับตอนนี้
อุ้ยกูตายกูตาย อ้าวเรียบร้อย
เดี๋ยวมาเกิดที่เดิมได้เดินมาเดินมา
โอ้ย
เอ้า
แล้วทำไงอ่ะ
ตายหมดเลยชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว
อยู่ไหนวะ
ดูที่หัวกะโหลกบนแบบเห็นปะ
โอ้โหไกลชิบหาย
เห็นหัวกะโหลกปะล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วกูฟาร์มแม่งตรงนี้ด้วยเลยรถเยอะ
เฮ้ยมาตรงนี้ดิมาเก็บของตัวเองดิพี่ฟาร์มเลยอ๋อเก็บ
มันจะหายเหรอ
ไม่หายไม่หาย
ของ ไม่พี่แวะฟาร์มนี้เลย
กินตายหมดยัง
ตรงในบ้านหมดแล้วเหลือ
นี่เอาโกดังเลย
มานึงเดี๋ยวกูดูของบนบ้านก่อนเพื่อน
แป๊บนึง
ของบนบ้านมีอยู่สองสามกล้องอะเมื่อกี้
นึงนะ แป๊บนึงนะ
ไม่ตายแล้ว ตรงนี้ก็มีของอะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยแท็บแมชชีนเหรอ มา
เฮ้ยกูเจอเลื่อยไฟฟ้าไอ้กัน
เออเก็บมาเก็บมาต้องใช้
กูมี2 อัน
เออเออต้องใช้ต้องใช้กูต้องใช้กูจะของดีละ อ่ะ
เอ้ยทำไมกูมาเกิดตรงนี้คนเดียววะ
เดี๋ยวมึง ไปลากออกมาเลยนะ ขอมยัง
เอ้ยอย่าเพิ่ง เออเออทำไปก่อนเลยเอ้ย
พร้อมแล้วเอาเลยเปล่าอุ้ย
แป๊บนึงเก็บของกัน
อุ้ย
ไม่ได้เก็บของเลยอะ
อุ้ย ไฟท่วมใจ ไม่เคยได้มา
เฮ้ย
ไอ้
ดัก
คนไป
ก็ยังสยา ตายใส่พวกพี่ <laughs> แรงกว่าพี่ก้าวลองมาโดนไฟดิพี่
ไม่เอาไอ้สัส
แรงเนี่ยเอ้าหมด
หมดยังวะยังไม่หมดทั้งหมดมันจะหยุดเอง
ไอ้กันเราเลื่อยฟ้าไปกัน
เออหมด
เอาเรื่องมาให้หน่อย
หมด
ไปเก็บของเลย
โย นแล้วนี่ไง
โอเค กระจงกระจายขอบคุณครับ
เออดีเว้ยมีเครื่องทุ่นแรง
มาไปบ้านไหนอีกไอสัตว์มา
ไอ้เพิ่งใจเย็นๆทุกคน แหมห้าวเลยนะ มีของอาห้าวเลยอ่ะ
ว้ายกูจะค่ายหมดแบบเลย
เนี่ยเดินตามถนนก่อนพี่ว่าพี่จะเอาตรงฟาร์มตรงรถไง เนี่ยหินนะฟาร์มหินก่อนก็ได้วะ
เลื่อยฟ้าเอามาทำอะไรไว้กัน
ตัดต้นไม้ไงสัตว์
เอาไว้ตัดต้นไม้
ผมมีอันอีกอันหนึ่งอะ
เอาไปดิ
ใช้เองขอลองก่อน
อ่า
อ๋อ อุ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวแตกโอเค
ใช่มันแป๊บเดียวแตกอยู่แล้ว
อุ้ยพี่ก้าวของดี
เออก็บอกว่ามันใช้ได้
งั้นพี่เอาไปทับต้นไม้แล้วกันเดี๋ยวผมทุบพี่เองพี่อยู่ไหนวะ
ที่เนี่ยข้างหลังข้างหลัง
เอาไป
อุ้ยเฮ้ยผีอ่ะเฮ้ยช่วยด้วยตายตายกูตายช่วยหน่อย
เอา
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงไปเอามันมาทำไมเนี่ย
โอ้โหแล้วไม่ใช่ตัวเดียวด้วย
ไม่มีเลือดเลยอ่ะเขาไม่มีเลือดเลย
ปาหัวแม่ง ป่าหัวไอ้สัตว์เข้าหน้า อืม
ไอ้เหี้ยของกูหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยกัน
เอาเลื่อยนะเว้ย
ไอ้กัน
ระวังเลื่อยนะเว้ย
เฮ้ยมีปืนด้วยเฮ้ยมี
ไอ้กัน
AK เฮ้ยเขามี AK
เออยิงดิ ยิงสิเออมีปืนก็ยิงดิรออะไรนะ โอ้ย
นี่กูปาแม่งเลย กับขั้วหัวใจ เฮ้ย
ทีเดียวอ่ะ
ตายเดียวเหี้ยเลย
ไอตัวนี้ เป็นแม่นเลยเนี่ย
กูปาหมดเลยอ่ะกูปานี่ไปหมดเลยอ่ะไอ้หอกอ่ะ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเราเหลืออีกบ้านหนึ่งไว้กันเนี่ยข้างขวามือนะ
มา
เดี๋ยวเราฟาร์มรถก่อนดีกว่ามีรถอีกสองคันตรงนี้ เฮ้ย
พี่แอมมีเลือดไหม
พี่
มี
ก้าวเอาเลื่อยฟ้าไปพี่
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
ไหนอะมึงวางดิ
มาดึงหาอยู่ อันนี้เนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ฮะ โอ้โหมีอีกแล้วเหรอ ไม่ให้พักเลยว่างั้น เฮ้ยไอ้เลื่อยฝาผ่านหั่นมาได้ปะวะ
ไม่ได้หาไหนไม่รู้หายเป็น
นี่ไงหั่นดิ ไม่ได้วะเฮ้ยหั่นไม่ได้
มันช้า
แทงไอ้สัตว์ แทง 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 แทงโอ้ย อุ้ยเข้าหัวกูเลยไอ้สัตว์
โอ้ย พี่ก้าวพี่อยากเป็นเม่นก็ไม่บอก
ไอ้สัตว์กูหลบแล้ววิ่งไม่ได้เดี๋ยวเก็บก่อน
ตาย
เออ โอ้มันเยอะจังหวะ
มีใครมีเลือดไหม
เฮ้ยไอ้กันมึงเอาธนูปักที่หัวเข่ากูมึงเอาออกไปด้วยเอาไม่ใช่กันนี่หว่าแฟนมัน
ไม่มี
ไหนไหน
เอาธนูออกไป้ด้วย
โอ เอาโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงพาทำไม
ระหว่างเขากำลังตีกันอยู่ไอ้กันก็ขุด หญ้า
มันนี่มันสุดยอดจริง
อ๋อตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอ ตอนนี้ใช่ไหม
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ไอ้กูต้องการยาตอนนี้กูเลือดกูจะหมดแล้วเนี่ย
ไปลากมันมาไปลากมันมา
ไม่มีใครมียาเลย
กูก็ไม่มี
เข้าบ้านนี้ว่ะ
เข้าบ้านนี้ก่อนดีกว่า
ตามในบ้าน มี
เฮ้ยใครมาลากมา
เฮ้ยมีข้างในมี
พี่แอมลากมานี่
ข้างในมีข้างในมีทิว
เอาเนื้อเนื้อแป๊บนึง
นี่ไงมาแล้วตัวหนึ่ง
ลีกู
อย่าเพิ่ง
โดนไฟเผาอะ
เฮ้ยอุ้ยร้อนร้อน
เออ
กูร้อนกูร้อน
ตาย
ตาย
กูร้อนโอ้
เลย
เลย
ไอการตายเลยไอ้เหี้ยโดนไฟตัวเองตาย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูร้อนกูร้อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่หมดเฮียทำไงให้มันหมดอ่ะเอาน้ำมาดับให้ผมหน่อยเอาน้ำมาดับให้ผมหน่อยอุ้ย
ไม่หมด
โอ้จะตายเดี๋ยวทีเดียวตายโอ้
เอ้ยเด็กกูไปลากมาอย่าพึ่งนะ
โกสไรเดอร์ หมด
<laughs> เดี๋ยว หมดอย่างวะ อ้าวหมดแล้วนี่หว่ามีตัวเดียว
พี่ไปกล่องนู้นสิพี่ก้าว
เอ้ากดผิดไงมันกดไปแล้วมันกดยกเลิกไม่ได้
ผมเอง ต้องการยามากตอนเนี้ย โดนไฟกันไฟอย่างร้อน
ให้มาทำลายกับดักหมดเลยวะ
เอ้าถ้าเกิดเราตาย skill เราก็หายหมดเลยอย่างเงี้ย
หายเรียนใหม่
ชิบหายแล้ว
จริงปะเนี่ย อ่ะแล้วไอเนี่ยดู skill ยังไง skill ที่เรามีอ่ะ
ต้องดูที่บ้านนะ
โอ้จบเลยเฮีย ตาย skill หายด้วยเหรอวะ เกินไป
Pigeon Feather นกพิราบว่ะ
ไปล่าไปดิ
Pigeon เป็นร่างแรกเป็นพีจอยเป็นร่างสอง เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อันนี้ได้ว่ะ
ร่างแรกมันเป็นปั๊บโปะร่างสองเป็นพีเจียนร่างสามเป็นพีจอร์ด
พี่เสนออยู่ร่างไหนวะ
อยู่ร่างกี่หอยไงโอ้เด้เพื่อนเออ
เหี้ย
เฮ้ยนก
ไม่เอานะ
ปากตกมาแล้วแอก
เฮ้ยนี่ไงหมูป่าวิ่งอยู่เนี่ย
ไหน
ใช่ป่ะหมูป่าหรืออะไรวะ กระต่ายเหรอ
เอ้า เฮ้ยกวาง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 
โอ้ยแค่ กวางเหลียวหลัง
เฮ้ยกวางเอากวางเอากวางเอากวาง
สกีแล้วไก
มองสีโซสกีเหล่าไก่อะได้สีสีไรไปเองเอง เอ้ากวางหาย เมื่อกี้
เฮ้ย แม่งไม่คุ้มว่ะ ว่าฟาร์มของแล้วไป เอาบ้านป่ะ
ที่ถนนอะไรที่ถนน
เอาบ้านบ่ายกันว่าบ้านของแม่งดีว่ะ
อ่าโอเค
ตึกเนี่ยเคลียร์ตึกนี่แหละ
ตายแล้ว
โอเคอัพไอ้นี่ให้แล้ว
แป๊บนึง พี่อัพนี่ก่อน
เอาหนังกระต่ายก่อนหนังกระต่ายอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกวางจะตายแล้ว
ตาย
กวางตายแล้วกวางตายแล้วกวางมูสกวางมูส
เอาของมาเก็บแล้วไปเข้าบ้านกัน
เออรู้เรื่องกูเอากวางอยู่เฮ้ยของเต็มเลยเฮียมีเขากวางด้วยเฮียเขาพี่แอ๊คาราบาว
มันควาย
เอ้า นี่ไง
ตรงเส้นเนี้ยถนนเส้นเนี้ย
เออ
ค่อยๆเบรกไปเรื่อยๆได้ปะ เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยไม่มีเลือดเลยใครมีเลือดไหม
ไม่มี ในบ้านเนี้ยน่าจะมีของดีนะเนี่ยใช่มีซอมบี้อยู่ข้างในเนี่ย
มีอาหารชิ้นหนึ่งอะแอมแบ่งให้มา
โอ้ขอบคุณครับ โดนไฟตั้งแต่จะตายแล้วชิบหาย
แต่เนี้ยน่าเข้ามากเลยเนี่ย
หน้าก็มีซอมบี้
มันมี apartment store เนี่ยของดีแน่นอน
ไหน
หน้าผมเนี่ย ได้เป็นฝูงเลยไอ้กันมึงมาปักไฟตรงนี้เลยเนี่ย
เอาวะล่ะ
แล้วอะ
เป็นฝูงเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยโดน อ๋อที่เพื่อนโดน ผมปักมาหน้าประตูเลยได้ปะล่ะ
เออ
แล้วก็ยิงธนู ไอ้กันกัน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเอาตัวนี้ไปกูที เออ โอเคอย่าไปปักหน้าประตู
โอ้ยต่อยกูอีกไม่ทัน
โอ้ยโดนอะไรวะ โดนธนูยิง
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วจังวะ
เออ ไอ้เหี้ยคุ้มปะเนี่ยทิว ยิงหัวมันอะต้องพยายามยิงหัวอุ้ยกูจะตายเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันกระโดดมาได้ไงเนี่ย
ยิงหัวอย่างเดียวกูอะ เน้นที่หัวไอ้สัตว์อุ้ยหัวขาด หัวขาดครับผม
พี่ก้าวพี่ก้าว
ครับ
อ่ะนี่นะเดี๋ยวให้ทิวไปลากออกมาแล้วพี่พอลากออกมาพี่ประจำปืนไฟแล้วใส่น้ำมันเลยนะ
อะไรวะ ไหนอะแล้วปืนไฟอยู่ไหน
น่ะอยู่ตั้งแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูไปลากออกมา
ไหนวะกูยังไม่เห็นปืนไฟเลยเดี๋ยว
นี่นี่
กันไปหารถก่อน
โอเคโอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอง พร้อมยังพี่
พร้อมแล้ว
ช่วยแล้ว
หลบดีเร็ว
แป๊บนึงยังไม่พอ
หลบยัง ไม่พอด้วย
เอามาให้หมด
<laughs> ไม่พอด้วย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมีหมูมาด้วย
เธอ
ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วหมูเข้ามาด้วยมันมีหมูประจำการกด
กดไงอะ
ปูด โอ
เอฟโหลด
้ย
ตาย
หมู
ตายเอง
มีหมูออกจากอพาร์ตเมนต์
ตายเอง ไอ้สัตว์กูตายเองไอ้เหี้ยกูตายเอง เรียบร้อย
พี่ตายเหรอ
เออไฟมันเป่าว่าไฟมันไม่ดี
ต้องให้ทิวลากมาให้ทิวออกไปข้างหลังก่อนอ่ะแล้วพี่ค่อยใส่ไฟอ่ะ
เปล่า เลือก ไม่ work ไม่ work อันนี้ไม่ work ป้อมเพียนี่ไม่ work เอาอย่างอื่นเดี๋ยวหาอย่างอื่นอยู่
เฮ้ยแต่มันแรงนะอันเนี้ย
โอ้แล้ว skill หายเลยจะ up ไปนั้นได้อยู่แล้วด้วย up ได้อยู่แล้ว
หลบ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 เลือดไม่มีฮะ
เฮ้ยสบายกูยืนรอดูอย่างเดียวยิงกันสักกูวิ่งเดี๋ยวผมจะจัดการเองตรงนี้ปืนไฟเดี๋ยวผมดูแลเองเดี๋ยวผมดูแลเอง
ไอ้ตัวพี่
ไอ้เหี้ยมีหมูโดนไฟด้วย
เออเห็นแล้วกลายเป็นหมูย่างเลยกินได้เลยได้เลือด
หมูย่าง
ได้เฮ้ยจริงมันกลายเป็นจะไปกลายเป็นอาหารเลย
เฮ้ย
พี่ก้าวพี่ก้าว
ฮะ
พี่ก้าววิ่งเข้าบ้านก่อน
เออวิ่งอยู่เนี่ย
มีหมูออกมาด้วย
แล้วก็มันจะมีถุงนอนนะพี่
หาจัด
เฮ้ย
หมดยังหมดยัง
ไม่ตายไม่ตาย มันหลบเสาเว้ยมันหลบไฟเนี่ยมันดูมันฉลาดหลบไฟด้วยท่าน
เดี๋ยวก็ตาย โอเค
โอเค เฮ้ยมีอีกไอ้ทิว
เดี๋ยวผมลากเองผมลากเองพี่หลบไปเลยพี่หลบจากไฟไปเลยเดี๋ยวผมเอง
ระหว่าง ปลามันให้อีรอก่อน รถเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมันเป็นแผนดูด้วยดูด้วย
โอ้ยดีเลยได้ของทำ ที่วิ่งเข้าไฟเลยงั้นอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งเข้าไป
ให้กูเจอดาบ
มึงใช้เลยใครจะใช้กูไม่ใช้
กูเอง ไอ้แค่เรียกกูว่าสวอตแมน
ป่วยของไม่เห็นเยอะเลยวะ
มีเนี่ยผมได้ดาบมาเลยพี่
มีอยู่มีอยู่ มันก็ต้องลุ้นกันไป มีอะไรบ้าง
เฮ้ยเฮียผีมาดิ มาดิกลัวนักดาบมือหนึ่งมือฉมัง
เฮ้ยเหี้ยผีเหลือครึ่งตัว เฮ้ยผีเหลือครึ่งตัว เนี่ยผีเหลือครึ่งตัวเห็นปะ
เออมันมีแค่นั้นอ่ะมันไม่มีขามันเป็นไททัน
อุ้ย โอ้ย น้ำมันหมดช่วยหน่อย
เอาไหน
ตามอยู่
มาเวง
เย็ดแม่ดาโคตรโหดอ่ะ เรียกเขาว่าซอสแมน
ซอสแมน ตอนนี้จะกลายเป็นซอสหมูแล้ว <laughs> เฮ้ยมันได้หากูสิเนี่ยมันไงมึงเจอดาบกูเรียกกูอาจารย์โยดา นี่ไงหัวขาด
โอ้ยเหี้ยกวางกูหายเลยสัสเอ้ย ไม่ต้องห่วงทุกคนกูบอกให้เลยว่าของกูเต็มพิกัดเลย
เฮ้ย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  อ้า
เฮ้ย
โอ้
โดนลุม
ตายตายแล้ว
มานี่
ใครตาย เฮ้ยพี่มีเลือดพี่ได้เลือดมาอันนึงใครจะตาย
ไม่แทงมันแทงมัน
ไอ้กันเอ้า
เอาเลือด
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้กันมาเข้าที่วงสวิงดาบผมมาตายแล้วมาตายวันน้ำมือผม <laughs> การกูขอโทษเพื่อนกูไม่ตั้งใจเฮ้ยดาบกูมันแรง
มันเข้าแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้า การ skill ลด แล้วถ้าวันนี้จะทำกับดักไม่ได้บ้านแตกอ่ะ
การไม่เป็นไรเพื่อนกูจะตายเป็นเพื่อนมึงเอง
ไอพี่อัพให้ได้นะ พี่ไม่ตาย
เฮ้ยได้ได้ได้เลยไม่เยอะอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ อย่าไปหาอย่าไปหาเอาของก่อน
ขอยาหน่อยพี่ก้าว
เฮ้ย มาดิมาเอาดิเอาวะ
วันนี้มีตัวระเบิดนะถ้าจะไม่ผิด ทีบันอยู่ไหนวะ
นี่ไงเข้าหัวแม่ง ผีมาแล้วผีมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไม่แล้วไอ้ไม้ตอนแรกมันมีกั้นๆมันหายไปไหนหมดอะ มันพังเลยเหรอ หรือว่าไง
ไอ้ต่อเติม
จัดใหม่อ่ะ
ไม่นะ จะไม่เห็นเลย
แล้วตอนแรก มันมีที่มันเป็นเหมือน
ที่หน้าประตูหน้าบันไดไงกัน
อะไร ที่มันเป็นเหมือนลวดหนาไอ้กันไม้กั้น
ไอพี่ทำไม่ทำลายบ้านไอตัวใหญ่อ่ะ
ฮะ
มันตีบ้านเราไอตัวใหญ่อ่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างอ่ะที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
คนมาอยู่ตรงนี้ไงไม่มีคนมาอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อโอเค ไอสัตว์มึงนี่แม่ง
ไปหน่อยไปหน่อยเราไปหน่อย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยมันทำเพื่อนกู
เข้าครับ
โอ้ย
มันกระโดดมันกระโดด
ต้องจัดแบบให้บีบเข้ามาทางให้มันเข้ามาทางที่เราต้องการ ไม้ไม่พอวะเนี่ยเฮียทีบันไม่มีเนี่ย
กันมีกันมี
ไอตัวใหญ่อะไอที่ตัวเนี้ยทำลายบ้าน
เออยิงอยู่
ช่วยเคลียร์หน่อยได้ไหมอ่ะก็ต้องไปอัพบันไดอ่ะบันไดเป็นไม้อยู่เลย
หน่อยดิ
เออตีอยู่ตีอยู่
โทษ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 
โอเค
อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยตุ้มลงมาตอนไหนวะ โอ้เอากูตาย ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วนะ ขอคนลงไปอยู่ข้างล่างคนนึง
นี่เจ๊
ข้างล่างไหน
นี่ลูกกระสุนเยอะลูกกระสุนเยอะแจกลูกกระสุน
เนี่ยตรงกูเนี่ยไม่เป็นไรโอ
วางอยู่คนเดียวเลย
เค
ไอ้กัน
ไม่มีแล้วอ่ะไม้
ทีบัสเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่จะรีข้างหน้า
กันมีโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันกระโดดไอ้โดดที่โดด
มันกระโดดมาทำไมกูยิงล่วงเลย <laughs> กระโดดกูยิงขา กระโดดกูยิงขา
โดดเฉยเลยวะ
โอ้โห กระโดดกูยิงขา
นี้หน่อยใครก็ได้เก็บถุงนี้หน่อย
กูว่าแต่ในไม้ไม่ต้องใช้แล้วมันก็ไม่เยอะจริง
เออยังรอให้มันเยอะๆก่อนแล้วค่อยตูมทีเดียว
แม่งเปลือง ไอสัตว์ตัวใหญ่ตีบ้านตีบ้านไอ้เชี่ยตัวเชี่ยตัวใหญ่อะ
ตรงเนี้ย ไม่งั้นมันจะไม่มา
โอ้โหดูเชี่ยเป็นเม่นเลย
เออ
พี่แอมล่อไปก่อนนะเดี๋ยวกันไปเอาไอ้ทำทีบันก่อน
อืม
โอ้โห ลูกดูกี่ล้านดอกวะเนี่ยมันยังไม่ตายอีกโอ้โหดูดิพูนเลย โอ้โห
เป็นเม่นเลย เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นตาถ้าขึ้นมาตายแน่นอน
เออโอ้โหขอสักที
ไอ้โอ้โห เม่น
โอ้โห
ไอ้ทิวข้างหลัง โอ้โ
โอ้ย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 
ห
โอ้
โอ้ย
ลุกไม่ขึ้นเลย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ลุกไม่ขึ้นเลยกู
โดนปัดต่อได้ไหมเนี่ย
ตายไปน่ะตายไปน่ะ
แย่มาทาง
โอเคโอเค
โอ้โหที่ว่าโดนปัดต่อนี่ไม่น่ารอด โดนเขาไอ้กัน
ไอ้กันเอามั่งไอ้กันเอามั่ง
ไอ้กูเข้าใจมึงไปโอ้ยไอ้กันใจเย็นเพื่อน ใครก็ได้ช่วยเพื่อนกูหน่อย โอ้โหไอ้ห่าไอ้หมองูตายเพราะงู
ทิว
เออ
พี่แอมอยู่ตรงนั้นนะอย่ากันสร้างกับดักเพิ่ม
เดี๋ยวพี่เปิดงานให้น้อง
โอเค
น้องรอก่อนเดี๋ยวพี่เปิดของเปิดงานเอง
ล่อไปเยอะ
เยอะยังอ่ะเยอะไม่พอยังอ่ะ
เยอะแล้วตุ้ม
เฮ้ยอย่างนี้ปลาคุยอะไรปลาตรงนั้น
ไอ้ผมเอง
อ้าวไม่ได้เปิดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งมันไม่ระเบิดอ่ะ
ที่ปลาไม่โดนอ่ะ
เชี่ยวเหรอ
เออ
จริงเหรอวะ เฮ้ยเพิ่งรอมันเยอะก่อน เฮ้ยเมื่อกี้กูปาไปแล้วนะ
พี่ปาตรงหินพี่ปาไม่ถึงมันก็ระเบิดแหละแต่ว่ามันระเบิดเบามันโดนแค่ตัวเดียว
ไม่ระเบิดวะ <laughs> จริงเหรอ อ๋อ นี่มึงลงนี้มึงลงมาตรงนี้ดิใกล้ๆลงมาใกล้ๆทิว มาดิ
มาแล้ว
มาดิ
เอาไม้ด่าไปกิน ตุ้ม <laughs> กลายเป็นโกโก้คัน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้
เฮ้ยมันจะขึ้นทางนี้ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เจ๊นี่แม่งหาเรื่องกูว่ะโอ้ยเจ๊วิ่งโคตรเร็วเลย ไม่มีตัวใหญ่มาด้วยเหรอ นี่ตัวใหญ่ใช่ตัวใหญ่ปะตัวเนี้ย เฮ้ยมีตัวใหญ่มาด้วยเจอกูก็คันกูอีกลูกนึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยตัวใหญ่
ไม่ใช่มันจะ
เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน
เอ้ยทิวปลาดิตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ยตีเขาตีสองเลยนะ นานไม่ใช่เหรอ
โอ้ม
อุ้ยจะตายเลยเหรอ
เกิดเป็นโกโก้คัน
ไม่ตาย ดอกเดียวไม่ตาย ไอตัวกลายพันธุ์ใช่ป่ะไอเขียวขาวเนี่ย โอ้เป็นเม่นเลยสัตว์
พี่โจ
โอ้โหดูดิ
ใครมียาบ้างครับ
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งอาการเอาไป
ไม่มีครับ
กันขึ้นมา
โอ้โห
โอเคโอเค
ยังไม่
โอ้ตายสักทีโอ้โหกูปาไปเป็นร้อยลูก
ทิ้งนะทิ้งนะ
เราจะผ่านพ้นคืนนี้ไปด้วยกันครับผม
ใช่ทีสองแล้วหมดเนี้ยน่าจะหมดแล้ว
อ่า ยังไม่ตายอีกเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้อ้วน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสัตว์เข้าหลัง
อุ้ย ขอโทษ
โม
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีก อยู่ล่างตัวน่ะ
โอ้ยโอ้โอ้ กูเข้าใจความรู้สึกของนะเพื่อนโอ้โอ้ โอ้มันแรงเกินว่ะ แม่งกูฟันแม่งอยู่ตรงนี้แหละไอ้สัตว์กูช่วยกันนี่ฟันขาฟันขา อืมอืม อืม อืมขาดเลยอืม อืม เฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องกูเหรอไอ้สัตว์มาดิ นี่ไงสัตว์ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้ใน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มของมาให้เยอะๆนะครับแล้วก็ผลิตอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็สู้กับซอมบี้นะครับจะได้ง่ายกว่าเดิมตอนนี้ก็ตามมีตามเกิดนะฮะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับพอไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรให้ทำเยอะนะครับส่วนตอนนี้ก็ได้แค่นี้นะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุกรู